เรามาพูดถึงหลักการนะครับ หลักการในการสร้างโปรไฟล์ของสิ่งที่เป็นอุปกรณ์นำเข้า ซึ่งก็ได้แก่พวกตัว สแกนเนอร์หรือว่ากล้องถ่ายภาพนะครับ โดยหลักการของมันก็คือ นะครับ หน้าที่ของตัวสแกนเนอร์หรือกล้องถ่ายรูปเนี่ย มันจะทำหน้าที่ในการแปลงสิ่งที่เป็น สีทางกายภาพนะครับ ให้กลายเป็นสีทางดิจิตอลหรือค่าตัวเลข ครับ อันนี้คือหน้าที่ของอุปกรณ์นำเข้านะครับ เสร็จแล้ว ค่าสีที่เป็นค่าสีของอุปกรณ์เนี่ย ก็จะต้องถูก แปลงให้เป็นค่าสีใน ระบบของค่าสีที่ไม่ขึ้นกับอุปกรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ผ่านการใช้ตัวสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวโปรไฟล์ขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นสี เดียวกันสแกนผ่านสแกนเนอร์แต่ละตัวนะครับ ที่เป็นต่างยี่ห้อกัน ได้ค่าสี RGB ต่างกัน นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีการใส่ โปรไฟล์หรือว่าใช้โปรไฟล์ที่ถูกต้องแล้ว สิ่งที่เป็นปลายทางจะต้องได้ค่าสีเท่ากันเสมอนะครับ แม้ว่าค่าสีเริ่มต้นที่มาจากสแกนเนอร์จะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม คุณใช้โปรไฟล์ ถ้าโปรไฟล์นั้นเป็นโปรไฟล์ที่ดีได้มาตรฐาน แล้วก็ทำจากกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ย ครับ มันจะต้องได้ค่าสีออกมาเท่ากัน นะครับ ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรครับ เพราะนั้นความถูกต้องของ โปรไฟล์ของแต่ละยี่ห้อขึ้นอยู่กับว่า เมื่อคุณแปลงค่าจาก RGB เนี่ยไปเป็น ค่าสีของ LAB หรือสีที่ไม่ขึ้นกับอุปกรณ์เนี่ย <coughs> คุณแปลงมันได้ถูกต้องแค่ไหนนะครับ แปลงมันได้ถูกต้องแค่ไหน ในวิธีการสร้าง ในขั้นตอนของการสร้างตัว โปรไฟล์ของอุปกรณ์นำเข้าเนี่ย มันจะต้องมี3อย่างนะครับ3อย่าง อย่างแรกก็คือตัว test chart หรือแผ่นตัวอย่างสีมาตรฐานนะครับ อันที่2คือ reference file reference file ก็คือไฟล์ที่เก็บข้อมูลว่าไอช่องสีแต่ละสีเนี่ย มันมีค่าสี LAB เท่าไหร่นะครับ อันที่3ก็คือตัว ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสร้างโปรไฟล์นะครับ หน้าตาของ test chart นะครับ ก็คือลักษณะหน้าตาแบบนี้ นะครับ <coughs> สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีสแกนเนอร์ใช้งานกันอย่างแพร่หลายเขาจะใช้ตัว test chart ที่เราชื่อว่า IT8 นะครับ IT8 ซึ่งลักษณะหน้าตาของ IT8 เนี่ยจะเป็น คล้ายๆแบบนี้นะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้เป๊ะแต่ว่ามันจะต้องมีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ มันจะต้องมีส่วนที่ มีการผลิต ชิ้นสีนะครับจำนวนหลายๆชิ้นสีขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ ITA 8.1 ซึ่งเป็นชาร์ตสีสำหรับตัวแผ่นใส นะครับในการทำงานก็คือเขาจะเอาตัวแผ่นสี แผ่น ตัวชาร์ตสีตัวนี้เนี่ยไปวางบนเครื่องสแกนเนอร์นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันสแกนแล้วก็จะได้ค่า สีออกมานะครับได้ค่าสีออกมา ครับ เป็นกรณีของแผ่น ตัวที่เป็นวัสดุสะท้อนแสงหรืองานพิมพ์ทั่วไปก็เหมือนกันครับก็คือจะมีส่วนที่เป็น ชาร์ตสีหรือชิ้นสีเล็กๆเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ ITA อย่างที่บอกไปนะครับ มันจะมีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับเวลาใช้งานเนี่ย ก็จะต้องเล็ง mark จุดให้มันตรงนะครับ ขั้นต่อไปก็คือตัวนี้แถบ grayscale อันนี้ก็จะเป็นการ ไล่ระดับนะครับของสีเทานะครับจากมืดไปจนถึงสว่างส่วนที่เป็นไฮไลท์ไปส่วนที่เป็น shadow นะครับ แล้วก็ จะต้องมีค่าสีในบริเวณที่มี ค่าสีที่เป็นส่วน shadow ก็คือสีค่อนข้างที่จะทึบนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น mid tone นะครับอันนี้สีก็จะค่อนข้างสดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็คือสี จางๆนะครับรวมถึง มีส่วนที่เก็บ ข้อมูลของค่าสี RGB CMYK ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ และใน ITA บางรุ่นก็จะมีภาพนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผู้ผลิตเขาจะใส่มา สำหรับกรณีที่ ต้องการเน้นความถูกต้องของสีผิวก็จะมีชิ้นสีพิเศษตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยครับนั้นตัวนี้จะขึ้นอยู่กับผู้ผลิตแต่ละเจ้าว่าเขาจะใส่ detail อะไรลงมา นี่ตัว reference file หรือไฟล์ที่เก็บข้อมูลก็อย่างเช่นอันนี้นะครับ ITA ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการบอกว่าโอเคไอชิ้นสีที่1เนี่ย มีค่า XYZ เท่าไหร่ LAB เท่าไหร่นะครับอย่างสมมติว่าเป็นชิ้นนี้เนาะนะครับ ตัว reference file ก็คือไฟล์ที่เก็บข้อมูลว่าโอเคชิ้นสีที่ 1เนี่ย
ป้าบอกให้ทำไฮเตอร์ อืม
มันมีค่าสีนะครับค่าสี XYZ เป็นเท่านี้นะครับเป็นเท่านี้ครับชิ้นสีที่2ก็มีเท่านี้นะครับไล่ไปจนครบทั้งหมด กี่สมมติมี278สีก็คือต้องมี278 data นะครับ เสร็จแล้วในการทำงานเนี่ยก็คือเราสแกนเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ โยนไฟล์ที่เป็น reference file ลงไปนะครับเสร็จแล้วก็รันซอฟต์แวร์นะครับ จริงมันก็ดูเหมือนไม่ยากเพราะว่าอันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับถ้าในขั้นตอนของผู้ใช้งานอย่างพวกเราเนี่ยก็คงไม่ได้ถึงขนาดเป็นคนเขียนโปรแกรมหรือสร้างเองแต่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานซอฟต์แวร์ก็เป็นส่วนใหญ่ครับเพราะฉะนั้น ให้เราเข้าใจแค่หลักการว่าโอเคในการสร้างโปรไฟล์เนี่ย ก็คือคุณจะต้องประกอบด้วยชาร์ตสีหนึ่งอันแล้วก็ reference file ของชาร์ตสีนั้นนะครับแล้วก็ต้องมีซอฟต์แวร์ครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปทำงานในโรงพิมพ์เนี่ยโรงพิมพ์เขาจะเหมาหรือว่าพูดง่ายๆคือเขาจะสร้าง เขาจะจ้างหรือว่าซื้อระบบ พวกนี้มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องไปหาตัวนี้ให้เจอกับหา reference file ให้เจอนะครับแล้วก็เลือกใช้ให้ถูก ทีนี้ในการสแกนเนี่ยสิ่งที่ เราควรจะต้องคำนึงก็คือเราจะต้องปิด นะครับพวกที่เป็นโทนหรือว่า color correction นะครับคืออย่าให้ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ย โทษทีอย่าให้ตัว ขั้นตอนการถ่ายหรือว่าการสแกนของเราเนี่ยมีการแก้ ค่าสีโดยที่เราไม่รู้ครับเพราะฉะนั้นให้เราปิดส่วนที่เป็นพวก ฟังก์ชันการแก้สีนะครับการ set white point อะไรพวกนี้ นะครับปิดให้หมดเลยครับ แล้วก็ ไม่มีการ ใส่พวกฟิลเตอร์ต่างๆที่จะทำให้ภาพชัดหรือมีการลดขนาดภาพอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สแกนด้วย resolution ที่ 300 dpi ขึ้นไปครับ นี้ในขั้นตอนของการใช้งานเนี่ยก็คือพอเราได้โปรไฟล์มาเนาะ เราก็ถ้าเราเปิด Photoshop มาเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่เขียนว่า assign profile นะครับ ก็คือ ภาพที่เปิดขึ้นมาเนี่ยถ้า เราเลือก Don't Color Manage this document ก็คือมันจะไม่มีการใส่โปรไฟล์ก็จะเป็นภาพหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเซตโปรไฟล์ขึ้นมานะครับจาก โปรไฟล์ที่เราสร้างเนี่ยเรา apply โปรไฟล์ให้กับตัวภาพเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพของเราก็จะ มีลักษณะของภาพที่ตรงกับ สิ่งที่จะเป็นปลายทางนะครับค่าสีของปลายทางมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ในการประเมินคุณภาพของ โปรไฟล์เนี่ย หลักการง่ายๆของการประเมินก็คือประเมินด้วยตา ครับ Visually assessment ก็คือประเมินด้วยตา การประเมินด้วยตาก็คือการดูว่า ในแต่ละบริเวณของภาพเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราสแกนมาเนี่ยมันมี อะไรที่ผิดปกติบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ย ถ้าโปรไฟล์ของเราดีแปลว่าเราจะต้องเห็น detail นะครับเห็น detail รายละเอียดต่างๆได้ไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น แถบสีดำคลืดไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายกตัวอย่างอันนี้สองภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าภาพนี้เนี่ย บริเวณส่วนที่เป็น shadow มันค่อนข้างที่จะกลืนหรือว่าหายไปนะครับแปลว่าโปรไฟล์ตัวนี้เนี่ย ก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจาก ว่ามันไม่สามารถแสดง detail ได้นะครับในบางบริเวณนะครับ ก็สิ่งที่ เราจะใช้ในการประเมิน ตัวโปรไฟล์ก็คือบริเวณที่มีลักษณะเป็น gradient ครับมีการไล่ระดับของสีนะครับถ้าเราเห็นการ ไล่ระดับที่ smooth ไม่เกิดแถบไม่เกิดการกระโดด นั่นก็แปลว่าโอเคโปรไฟล์ของเราเนี่ยก็จะ มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ โอเคใช้งานได้นะครับ แต่ถ้า บริเวณไฮไลท์กับ shadow มันมืดไปเลยแสดงว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ย อาจจะเลือกผิดหรือเปล่าตอนที่เรา assign โปรไฟล์หรือว่า เรา สร้างโปรไฟล์ผิดนะครับ ก็มีหลายสาเหตุเนาะอย่างสาเหตุแรกก็คือเรา สร้างโปรไฟล์ผิดวิธีอันที่สองก็คือสร้างโปรไฟล์ถูก แต่ถูกแล้วแต่ไปเลือกโปรไฟล์ผิด ครับไปเลือกโปรไฟล์ผิด อีกวิธีหนึ่งก็คือการประเมินด้วย ค่าตัวเลขก็คือคำนวณหาค่า delta E เลยนะครับระหว่าง พิกเซลต้นทางกับปลายทาง นะครับระหว่างค่าสีต้นทางกับปลายทางเลยนะครับ ถ้า delta E น้อยกว่า 5 ก็แสดงว่า พอใช้ได้นะครับยอมรับได้ว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็ให้ค่า delta E โดยเฉลี่ยก็คือไม่เกิน 5 ครับหมายถึง ใน แต่ละจุดเนี่ยแต่ละพิกเซลเนี่ย เมื่อคำนวณหาความแตกต่างระหว่างต้นฉบับกับปลายทางแล้วเนี่ย ถ้าได้ค่า เฉลี่ยของแต่ละจุดเนี่ยไม่เกิน 5 ก็แสดงว่าโปรไฟล์นั้นเป็นโปรไฟล์ที่ดีครับ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีของกล้องถ่ายภาพนะครับพวก digital camera เนี่ย ก็จะ คล้ายๆกันนะครับในหลักการก็คือยังต้องใช้ อุปกรณ์3อย่างก็คือชาร์ตสี reference file แต่ก็ยังมีความแตกต่างหน่อยก็คือกรณีของ สแกนเนอร์เนี่ยแรงกำเนิดแสงมันจะคงที่เนื่องจากมันเป็นการ เขาเรียกอะไรฉายแสงในระบบปิดนะครับแต่ถ้าเป็นกล้องดิจิตอลเนี่ย การใช้งานเนี่ยแสงที่เป็นต้นฉบับโทษทีแสงที่เป็นแรงกำเนิดแสงต้นทางเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับไม่คงที่ครับเนื่องจากบางครั้งไปถ่าย outdoor บ้างถ่าย indoor บ้าง หรือเปลี่ยนแรงกำเนิดแสงว่าถ่ายใต้แสง ฟลูออเรสเซนต์บ้างแสงสีส้มบ้างอะไรพวกนี้นะครับ อันที่สองก็คือกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะปิด พวกโหมดการประมวลผลไม่ได้นะครับก็คือกล้องถ่ายรูปมันมักจะ มีฟังก์ชันในการแก้สี อัตโนมัติในตัวกล้องมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่มันจะ สร้างไฟล์ดิจิตอลให้เรานะครับ แล้วก็เพราะนั้นตัวกรณีของการสร้างโปรไฟล์กล้องดิจิตอลเนี่ยเขาก็จะใช้ชาร์ตสีที่ไม่ใช่ตัวITA เนาะแต่จะมีลักษณะชาร์ตสีประเภทนี้นะครับ ตัวเรียกว่า color checker นะครับอันนี้ยี่ห้อของ Gretag Macbeth นะครับ อันนี้จะใช้ในงาน ทางถ่ายภาพกับทีวีนะครับ อันนี้มีแค่24สีนะครับเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยมันจะ ครอบคลุมสีที่ปรากฏบ่อยๆในธรรมชาติครับ ถ้าเป็นละเอียดหน่อยก็จะโอเคมีจำนวนชิ้นสีเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะครอบคลุม
ไม่ใช่หนังนี่ใช่อันเดียวที่กูเข้าไปปะวะ
สีที่อยู่ใน ปริภูมิ LAB ครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ จำนวน ชิ้นสีมากเท่าไหร่การสร้างโปรไฟล์ของเราก็จะดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
นี่ถึงเวลาที่กูต้องย้อนประวัติศาสตร์ฟังแล้วเหรอเนี่ย
มีการสร้างโปรไฟล์ของกล้องถ่ายภาพก็คือให้เราคำนึงถึงเรื่องสภาพแสงที่ จะต้องใช้งานจริงนะครับหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราเอากล้องตัวนี้ไปถ่าย ภายใต้แสงอื่นหรือฉากอื่น โปรไฟล์ตัวนี้ก็จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ โปรไฟล์ตัวนี้ใช้งานไม่ได้โปรไฟล์ตัวนี้จะต้อง ทำใหม่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนสภาพการจัดแสงนะครับ แล้วก็เรื่องของทิศทางนะครับเรื่องของทิศทางก็คือเรื่องของ ตัวอย่างนะครับแผ่น color checker เนี่ย จะต้องถ่ายให้ตั้งฉากกับทิศทางของกล้องนะครับ แล้วก็จัดแสงให้มีความสม่ำเสมอกันนะครับไม่ใช่ว่าข้างบนสว่างข้างล่างมืดนะครับแสงที่มันเป็น gradient อย่างนี้ มันก็จะทำให้การสร้างโปรไฟล์เนี่ยพลาดได้
อ๋อกำลังปล่อยกูไปเถอะ เมื่อไหร่จะจบเนี่ยโอ้นี่เขาเอาจบแน่เลยเนี่ย
ทีนี้ ถ้าเป็นกรณีของ Monitor Profile นะครับ
เนี่ย
โปรไฟล์ของหน้าจอนะครับ
อืม
โปรไฟล์ของหน้าจอเนี่ยวิธีการสร้างโปรไฟล์ของจอมอนิเตอร์เนี่ย มันจะครอบคลุม2กระบวนการก็คือ การ calibrate หน้าจอในตัวแล้วก็การ characterization ในตัวครับเพราะนั้นกระบวนการสร้าง monitor profile เนี่ยมันจะครอบคลุม2ส่วนครับ โดยหลักการก็คือ ให้ เราสร้างสีขึ้นมานะครับที่เรารู้ว่าค่า RGB เท่าไหร่เสร็จแล้วก็เอาเครื่องมือมาวัดว่าไอชิ้นสีที่เรารู้ค่า RGB เนี่ยมันได้ค่า XYZ เท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับเรายกตัวอย่างเนาะสมมติอันแรกเนี่ยเราเซต ค่าสีเป็น 00255 นะครับเราจะได้ออกมาเป็นสีน้ำเงิน นะชิ้นสีน้ำเงินบนหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมครับเราเอาอุปกรณ์
อืม
<coughs> สเปกโตรโฟโตมิเตอร์หรือ
อืม
colorimeter ของเรามาแล้วเราก็วัดค่าสี
อืม
นะครับ
กินขนมไม่กิน
พอวัดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ค่าออกมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยน สีไปเรื่อยๆอันนี้เป็นสีเขียวบ้างนะครับแล้วเราก็วัดค่า XYZ ออกมาครับ ทำแบบนี้ไปนะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็วัดค่าเปลี่ยนสีแล้ววัดค่านะครับให้มันครอบคลุม ตั้งแต่0ถึง255นะครับ สุดท้ายแล้วเราจะได้หน้าตาออกมาเหมือนกับ ตัวที่อาจารย์เอามาโชว์ให้ดูครับแบบนี้ครับ อันนี้เป็น LAB เนาะแต่ว่าก็สามารถ คำนวณย้อนกลับไปเป็น XYZ ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี้ในการ calibrate หน้าจอเนี่ยในการสร้างโปรไฟล์หน้าจอเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือเรื่องของการเซตส่วนที่เป็น brightness กับ contrast ของจอนะครับ brightness contrast ของจอ ถ้า brightness เราตั้งไว้สูงเกินไปนะครับตั้ง brightness ไว้สูงเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ครับ ส่วนที่เป็นสีดำมันจะไม่ดำ ครับส่วนที่เป็นสีดำมันจะไม่ดำ มันจะกลายเป็นสีออกเทาๆนะครับเพราะมันสว่างเกินไปครับแต่ถ้า brightness ต่ำเกินไป ส่วนที่เป็นสี ขาว มันจะไม่ขาว มันจะไม่ขาวมันจะกลายเป็นสีเทาๆ สว่างๆแทนครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นการตั้งค่า contrast นะครับ ก็คือส่วนที่เป็น contrast เนี่ยจะส่งผลต่อบริเวณที่เป็นไฮไลท์ก็คือ ถ้า contrast มันสูงเกินไป ก็จะเกิดลักษณะอาการแบบนี้เหมือนกันก็คือ <coughs> มันจะแยกความแตกต่างไม่ออกนะครับ ระหว่างส่วนที่ขาวกับดำนะครับถ้า contrast เต็มต่ำเกินไป ครับ เพราะนั้นการเซต ถ้า เป็นไปได้ก็คือพยายาม set brightness ให้อยู่ในช่วงนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสูงไว้นะครับ brightness นะครับเซตให้อยู่ในช่วงสูงไว้ contrast ก็เช่นเดียวกันพยายามตั้ง contrast ให้ อยู่ในช่วงสูงไว้นะครับดีกว่าต่ำครับ หนึ่งก็คือถ้า เรา calibrate หน้าจอเนี่ยสิ่งที่เราจะ เจอตัวหนึ่งก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าค่าแกมมานะครับค่าแกมมา เนี่ยมันคือค่าที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่า input กับ output นะครับหมายความว่า เราส่ง คำสั่งตัวเลข1เข้าไปให้กับจอเนี่ยจอมาแสดงผลออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับถ้ามัน ค่าแกมมาเป็น1เราส่ง1เข้าไปจอมันก็จะแสดงออกค่าออกมาเป็น1ครับ ส่ง2เข้าไปค่าที่จอมาแสดงออกมาก็จะเป็น2แต่ในความเป็นจริงที่เราเจอก็คือเราพบว่า จอมอนิเตอร์เนี่ยมันมีลักษณะความสัมพันธ์นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เราเรียกว่าฟังก์ชันแกมมาก็คือเราส่งหนึ่งเข้าไปมันตอบสนองออกมาแค่ 0.1 ครับส่ง2เข้าไปตอบสนองออกมาแค่ 0.3 ครับ คือมันไม่ได้สัมพันธ์กันเป็นเส้นตรงนะครับมาสัมพันธ์กันแบบฟังก์ชันแบบนี้นะครับเรียกว่าฟังก์ชันแกมมาค่านี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับการเซตหน้าจอนะครับ ก็คือว่าในจอ Mac ส่วนใหญ่เนี่ยค่าแกมมาจะถูกเซตไว้ที่ 1.8 ครับแต่ถ้าเป็นจอภาพที่ทำงานบน Windows เนี่ย ก็จะเซตค่าแกมมาเป็น 2.2 นะครับเพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ย ถ้าเราทำงานบนหน้าจอ โทษทีเราทำงานบนระบบปฏิบัติการ Mac เนี่ยแล้วเราซื้อมอนิเตอร์มาตัวหนึ่ง นะครับ เราอาจจะต้องเข้าไปปรับตั้ง ค่าจอค่าแกมมาของจอให้มันตรงด้วยนะครับ ว่าจอเราใช้ งานบนจอเราเนี่ยถูกใช้งานบน Mac หรือบน PC ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าเราเลือกค่าแกมมาผิด นะครับ ถ้าแกมมาต่ำเกินไป ภาพมันก็จะสว่างในบริเวณที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือรายละเอียดส่วนไฮไลท์จะหายไปนะครับ contrast จะหายไปครับ แต่ถ้าแกมมาสูงเกินไปภาพมันก็จะมืดส่วนที่เป็น shadow ก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานก็คือถ้าเลือกแกมมาเหมาะสมก็จะทำให้เราโชว์สามารถเห็นรายละเอียดทั้งส่วนที่เป็นไฮไลท์และ shadow ได้ ครับ แล้วก็รวมถึงเห็นบริเวณ midtone มีความแตกต่างกัน อีกอันหนึ่งคือค่า primary นะครับ primary ของค่า ของสีบนหน้าจอนะครับก็คือตัว ที่อาจารย์เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้แหละนะครับคือค่า primary ของจอนะครับ แม่สีของสีน้ำเงินในเคสนี้เนาะครับแม่สีของสี เขียว ครับ แล้วก็แม่สีของสีแดง อันนี้ความสำคัญของมันก็คือมันจะแสดง gamut ของมอนิเตอร์นะครับว่ามอนิเตอร์ของเราเนี่ยสามารถแสดงค่าสีออกมาได้มากได้น้อยแค่ไหน อันต่อไปก็คือตัว white point นะครับ white point อันนี้ก็คือ ค่าสีของสีขาวนะครับ อันนี้นั่นเองนะครับว่าโอเคหน้าจอของเราเนี่ย มี white point ที่ D50 หรือ D65 นะครับ ถ้าเป็นมาตรฐาน sRGB ก็คือจะเซตไว้ที่ D65 นะครับ D65 ก็คือตัวเลขตัวนี้นะครับค่าสี3ตัวนี้ ในการ calibrate หน้าจอสิ่งที่ต้อง ระวังก็คือให้เรา ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ กรณีของการ warm จอเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นจอ CRT เนาะเมื่อก่อนเขาใช้งานจอ CRT จอที่เป็นไม่ใช่จอแบนพวกเราน่าจะไม่เคยเห็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถตัดทิ้งได้ไม่ต้อง warm แล้ว เมื่อก่อนก็คือถ้าใช้จอรุ่น จอโทรทัศน์แบบจอแก้วที่มันหนาๆเนี่ยเขาจะต้องเปิดเครื่อง เปิดทิ้งไว้ก่อน30 นาทีนะครับเป็นการ warm แต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้วนะครับ แล้วก็เซต ค่ามอนิเตอร์เนี่ยให้ตรงกับสภาวะการใช้งานจริงนะครับเช่นเราไป ใช้งานในห้องมืดก็ต้องเซต สภาพให้มันใช้งาน ให้มันตรงกันด้วยนะครับ แล้วก็เซตพื้นหลังของมอนิเตอร์ให้เป็นสีเทานะครับหมายถึง background ตรงนี้ส่วนที่ไม่ใช่ส่วนที่แสดงผลเนี่ย ให้เซตเป็นสีเทาให้หมดนะครับ แล้วก็ให้ เซตหรือว่า calibrate หน้าจอทุกๆเดือนนะครับเพราะว่าจอใช้งานไปมันก็จะมี อาการ error ครับมีความ error ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ set condition ในการมองนะครับ
เมื่อไหร่จะจบ
ปกติเวลาทำงาน
อะไรกันที่
ถ้าเกิดว่า เราทำงาน
หาย
ในระบบ CMS เนี่ยก็คือเราจะต้อง พยายามวาง
หาข้างหน้าแล้ว
นะครับ พยายามหาห้องที่มันมีพื้นหลังที่เป็นสีเทานะครับหรือว่าฉากหลังของการมองสีเนี่ยจะต้องเป็นสีเทานะครับเพื่อไม่ให้เกิด ปรากฏการณ์พวก simultaneous color contrast นะครับหรือความเปรียบต่างสีขึ้นมา ครับ แล้วก็พยายามลดแสงสะท้อนโดยการหา ตัวหน้ากากมาครอบนะครับกันแสง จากเพดานเนี่ยส่องไปที่หน้าจอแล้วสะท้อนเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการหรือเป็นเรื่องเงื่อนไขในการที่เราจะต้องเซตหน้าจอให้มันตรง ครับ สำหรับตัวโปรไฟล์ของปรินเตอร์ก็ยังคงใช้หลักการเดียวกันก็คือ เราจะต้องมีการ มี reference file ก่อนนะครับเสร็จแล้วส่ง ไฟล์ตัวนี้เนี่ยไปออกทางเครื่องพิมพ์เรา print chart สีออกมาครับ print chart สีออกมา เสร็จแล้วเอาชาร์ตสีตัวนี้ไปวัดค่าแต่ละจุดแต่ละจุดเสร็จแล้วก็ผ่านตัว ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสร้างโปรไฟล์นะครับเราจะได้มาเป็น printer profile นะครับซึ่ง หลักการของตัวสร้างโปรไฟล์ปรินเตอร์เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์วสันต์ครับจะมา อธิบายหรือว่ามาโชว์ วิธีการทำนะครับในการ ในแลบของอาจารย์เขาอีกทีนึงนะครับรายละเอียดตัวนี้เดี๋ยวไปดูที่แลบของอาจารย์วสันต์นะครับรวมถึง อุปกรณ์ในการสร้างโปรไฟล์นะครับ การสร้างโปรไฟล์ ของมอนิเตอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์เขาจะมา สอนเราใช้เครื่องมือในการสร้าง อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า part ของอาจารย์เนี่ยมันเป็นสอนให้เรารู้แค่หลักการเฉยๆว่ามันจะมี กระบวนการอย่างไรบ้างนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นในขั้นตอนนั้น
พอดีอะเจ๊ ไม่ต้องย้ายคอมนั่งสอนตรงนี้เลย
ครับ ก็ ถือว่าจบ เนื้อหาทฤษฎีในวิชานี้นะครับเรียบร้อย
จริงหรือเปล่า
อันนี้ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้นะครับเป็น โปรแกรมที่ใช้ในการเปิดดูโปรไฟล์นะครับเรียกว่า Profile Inspector
เอาค่ะเอาเก็บไว้ก่อนแต่กูคงไม่ลงเครื่องหรอก ส่งเครื่องไม่ได้เครื่องเบาเกิน
อาจารย์แปะไว้ในนี้เลยละกันนะครับ